คุณเคยสงสัยไหมครับ เวลาที่เราอ่านข้อมูลของวัตถุผิดปกติในสถาบัน SCP ป้ายต่างๆที่เขียนว่า Safe Euclid หรือ Keter แท้จริงแล้วมันถูกตัดสินจากอะไรกันแน่ หลายคนยังเข้าใจผิด คิดว่าระดับเหล่านี้คือตัววัดความโหด หรือวัดว่าตัวตนนั้นฆ่ามนุษย์ไปได้แล้วกี่คน แต่นั่นคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครับ เพราะว่าในจักรวาล SCP สิ่งที่อันตรายที่สุดอาจจะถูกจัดอยู่ในระดับ Safe แต่ว่าในขณะเดียวกัน สิ่งที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัย อาจจะถูกจัดอยู่ในระดับ Keter ก็เป็นได้ และสวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง STOryvault ครั้งเรื่องลึกลับ สิ่งผิดธรรมชาติ และทฤษฎีสมคบคิดที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้ ก็ต้องฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับระดับความอันตรายต่างๆของสถาบัน SCP ตั้งแต่หลักไปจนถึงลึกเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ อย่างแรกเราต้องมาทำความเข้าใจกับระดับพื้นฐานทั้ง สาม อันก่อนครับ ที่เป็นหัวใจหลักของสถาบัน SCP เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุด นักวิจัยของทางสถาบันมักจะเปรียบเทียบการกักกันด้วยทฤษฎีของ The Box Test หรือการทดสอบด้วยกล่อง ซึ่งจะแบ่งความอันตรายออกมาได้ทั้งหมด สาม ระดับ ระดับแรกก็คือ Safe ระดับที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่ามันไม่อันตราย แต่นิยามที่แท้จริงของมันคือ วัตถุที่ทางสถาบันเข้าใจกลไกการทำงานของมันอย่างสมบูรณ์ จนสามารถกักกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นึกภาพง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาสิ่งนี้ใส่เข้าไปในกล่องแล้วล็อกกุญแจแล้ววางทิ้งไว้ในห้องมืดๆ เวลาคุณกลับมามันจะไม่มีทางหนีออกมาได้ หรือสร้างปฏิกิริยาใดๆด้วยตัวของมันเอง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือ SCP ศูนย์ศูนย์ ห้า หรือกุญแจผีครับ แม้มันจะมีความสามารถระดับโกงที่สามารถไขล็อกได้ทุกอย่างในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นประตูดิจิตอลระดับสูง หรือรหัสลับในการยิงนิวเคลียร์ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันหลุดไปอยู่ในมือคนที่ผิดโลกก็คงพังพินาศใช่ไหมครับ แต่ว่ามันถูกจัดอยู่ในระดับ Safe เพราะว่ามันเป็นแค่กุญแจธรรมดาอันเดียวครับ มันขยับเองไม่ได้ ไม่มีจิตใต้สำนึก ถ้าเกิดว่าเราขังมันไว้ในตู้เซฟที่ไม่มีกุญแจให้ไข มันก็เป็นเพียงแค่ขยะขึ้นสนิมชิ้นหนึ่งแค่นั้นครับ จำไว้ครับคำว่า safe มันหมายถึงว่ากักกันง่าย แต่ว่ามันอาจจะสามารถฆ่าหรือว่าทำร้ายคุณได้ทันที ถ้าเกิดว่าคุณไปสัมผัสหรือใช้งานมันผิดวิธี และระดับต่อมาก็คือ Euclid นิยามของมันก็คือวัตถุที่ทางสถาบันยังไม่เข้าใจกลไกการทำงานของมันทั้งหมด หรือมีพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ครับ สิ่งที่อยู่ในระดับนี้มักจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดเป็นของตัวเอง หรือเป็นวัตถุที่มีพลังเหนือธรรมชาติที่ไม่ได้ทำงานเป็นเส้นตรง ถ้าเกิดว่าเราใช้ทฤษฎีของกล่อง หากว่าคุณเอาสิ่งนี้ใส่เข้าไปในกล่องแล้วล็อกกุญแจไว้ คุณจะไม่สามารถวางใจได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณกลับมาดูมันอีกที มันจะยังอยู่ในกล่องนั้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะสร้างเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมาภายในห้องกักกันนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือ SCP หนึ่งเจ็ดสาม อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วไปย้อนดูในช่องกันได้นะครับ ในตอนแรกมันดูเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเป็นแค่รูปปั้นธรรมดา แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณกระพริบตาหรือว่าละสายตาไปจากมันเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว มันจะพุ่งเข้ามาหักคอคุณในทันที ทางสถาบันจึงต้องมีมาตรการกักกันที่ซับซ้อน ต้องให้เจ้าหน้าที่อย่างน้อย สาม คนเข้าไปทำความสะอาดภายในห้องนั้น และต้องมีการมอง SCP ตัวนี้อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นระดับ Euclid จึงเป็นระดับที่ทางสถาบันต้องใช้ทรัพยากรและการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ผิดพลาดขึ้นครับ และระดับความอันตรายที่ถือว่าเป็นฝันร้ายที่สุดในกลุ่มหลักก็คือ Keter นิยามของมันก็คือสิ่งที่กักกันได้ยากลำบากที่สุด หรือว่าทางสถาบันยังไม่มีวิธีในการควบคุมมันได้อย่างถาวรครับสำหรับ Keter ทฤษฎีกล่องจะบอกไว้ว่าต่อให้คุณขังมันไว้ในคุกที่แน่นหนาที่สุด มันก็จะพยายามหาจุดอ่อนเพื่อพังออกมา หรือพยายามทำให้กล่องนั้นไร้ค่าด้วยพลังของมันเอง สิ่งที่ถูกจัดอยู่ในระดับนี้มักจะมีความอันตราย หรือว่ามีความเกลียดชังต่อมนุษย์อย่างรุนแรง หรือมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง เช่น SCP หกแปดสอง หรือกิ้งก่าอมตะ สิ่งมีชีวิตที่เกลียดทุกชีวิต และมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับทุกการโจมตี ไม่ว่าทางสถาบันจะใช้ทางน้ำกรด ไฟฟ้า ไฟ หรือระเบิดนิวเคลียร์ มันก็ยังไม่ตายครับ และพร้อมจะแหกคุกออกมาฆ่าทุกสิ่งมีชีวิตที่ขวางทางมัน สำหรับทางสถาบันแล้วระดับ Keter ไม่ได้แปลว่ามันเก่งที่สุดในเรื่องของพลังโจมตี แต่ว่ามันคือการเตือนว่าเราอาจจะเสียการควบคุมสิ่งนี้ไปได้ทุกเมื่อ และต้องใช้ความพยายามมหาศาลเพื่อยื้อเวลาไม่ให้มันออกไปสู่โลกภายนอกได้นั่นเองครับ และหลังจากที่เราเข้าใจ สาม ระดับหลักกันไปแล้ว คราวนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งไปสู่ระดับลึกลับ เพราะว่าในสถาบันเองก็ยังมีระดับพิเศษที่ถูกเรียกว่า Extraordinary Class ซึ่งจะถูกใช้กับวัตถุที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัว และไม่สามารถอธิบายความน่ากลัวของมันได้อย่างครบถ้วน ระดับแรกที่ผมต้องพูดถึงก็คือระดับ Thaumiel หรือใครจะอ่านว่า Termion ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราพูดให้เข้าใจง่ายที่สุด นี่ก็คือระดับที่เรียกได้ว่าเป็นอาวุธลับ หรือเครื่องมือที่ทางสถาบันใช้เพื่อกักขัง SCP ตัวอื่นอีกทีหนึ่งครับ ถ้าหากว่าเราใช้ทฤษฎีกล่องมา Thaumiel ก็คือกล่องนั่นเองครับ แต่ว่ามันคือกล่องที่มีชีวิตหรือมีพลังพิเศษที่จะสามารถใช้สะกดความโหดของ SCP ตัวอื่นๆไว้ได้ ตัวอย่างที่น่าทึ่งก็คือ SCP สามพัน มันจะเป็นงูหรือปลาไหลขนาดยักษ์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลลึก ที่จะปล่อยสารหลอนประสาทที่จะมีความสามารถในการลบความทรงจำของมนุษย์ ทางสถาบันใช้สารเหล่านี้มาเพื่อใช้สร้างยาลบความทรงจำของผู้คนที่ได้ไปพบเห็นเหตุการณ์ประหลาดนั่นเองครับ ดังนั้นระดับ Thaumiel หรือทรามิออนจึงเป็นระดับที่ทางสถาบันต้องปกปิดไว้เป็นความลับสุดยอด เพราะว่าถ้าเกิดว่าโลกภายนอกรู้ว่าทางสถาบันใช้อสูรกายมาเพื่อกุมชะตาของโลกไว้ ความเชื่อถือและความเชื่อมั่นของทางสถาบันจะพังทลายลงทันที ต่อมาคือระดับความอันตรายที่เป็นนิยามของคำว่าสิ้นหวังครับ นั่นก็คือระดับ Apollyon หรือใครจะอ่านว่า Apollyon ก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทุกคนไม่อยากจะให้มันปรากฏขึ้นมาในแฟ้มของข้อมูลเลย เพราะว่าเจ้าสิ่งนี้มันหมายถึงสิ่งที่ไม่สามารถกักกันได้ และมันจะสามารถทำให้เกิดวันสิ้นโลกได้เลย ในทางทฤษฎีกล่องบอกว่า Apollyon คือสิ่งที่ไม่มีกล่องใบไหนในจักรวาลที่จะสามารถกักขังมันได้ และเราทำได้เพียงแค่นั่งรอนับถอยหลังสู่จุดจบเพียงแค่นั้น ตัวอย่างที่สยองที่สุดก็คือ SCP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เมื่อดวงอาทิตย์ที่เรารู้จักเปลี่ยนจากผู้ให้ชีวิตกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนสิ่งมีชีวิตทุกชนิดให้กลายเป็นก้อนเนื้อที่หลอมละลายและรวมตัวกันเป็นอสุรกาย สถาบันทำได้เพียงแค่หลบซ่อนอยู่ใต้ดิน แต่ไม่มีทางกักกันดวงอาทิตย์ได้เลย และระดับ Apollyon จึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่คำเตือน แต่มันคือการประกาศยอมแพ้ต่อโชคชะตาที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับ และระดับสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักก็คือระดับของ Neutralize ครับ นี่คือ SCP ที่สูญเสียพลังเหนือธรรมชาติไปทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการถูกทำลาย ถูกฆ่า หรือพลังของมันนั้นหมดไปตามกาลเวลา มันคือกล่องที่ว่างเปล่านั่นแหละครับ แม้ว่ามันจะฟังดูปลอดภัย แต่นักวิจัยของทางสถาบันมักจะรู้สึกเศร้าหรือเสียดายเมื่อเห็นระดับนี้ เพราะว่ามันหมายความว่าเราจะสูญเสียโอกาสในการศึกษาความลับของสิ่งของสิ่งนั้นไปตลอดกาล เช่น SCP หนึ่งเจ็ดหกสอง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นกล่องกระดาษที่มีมังกรบินออกมา แต่สุดท้ายเมื่อจินตนาการของเด็กๆเลือนหายไป กล่องนั้นก็กลายเป็นเพียงแค่เศษกระดาษธรรมดาที่ไม่มีวันกลับมามีพลังได้อีก นี่คือหลักฐานว่าแม้แต่สิ่งที่มีพลังที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็มีวันที่จะดับสูญหรือว่าแตกสลายได้เช่นกัน และสรุปแล้วระดับความอันตรายของสถาบัน SCP นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ป้ายบอกความดุร้ายของมัน แต่มันคือระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อรักษาสมดุลระหว่างความรู้อันมหาศาลกับความปลอดภัยของมนุษยชาติครับ การเข้าใจระดับเหล่านี้คือสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นดำดิ่งลงไปได้ลึกในจักรวาล SCP ได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น และมองเห็นความพยายามของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ต้องแลกชีวิตมาเพื่อกักกันสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้และถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวสรุปเจาะเนื้อหาลึกแบบนี้ และอยากให้ผมเล่าเรื่องของ SCP ตัวไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้ผมทำเจาะลึกเหตุการณ์การหลุดของ SCP ตัวไหนเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้ ผมก็ต้องฝากคุณกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปแนวนี้ต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ